สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ผมก็ ผ่านทางมานะครับ ตั้งแต่ หลายสัปดาห์นะครับแต่ว่ายังไม่แวะครับวันนี้ก็ลองแวะ มานะครับ เมื่อวานศุกร์นะครับ พอดีว่าผมมาไม่ทันครับแกเลิกงานไปก่อนนะครับ ก็เลยไม่ทันได้ถ่ายครับวันนี้ก็ได้ถ่ายครับมาบ่ายโมงนะครับ นี่ก็เป็นโครงการนะครับของทหารนะครับขุด ลอกนะครับสโลปนะครับ ประมาณ10 กิโลครับถามคนขับดูครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ไปถึงสะพานที่เห็นนี้ใช่ไหมครับใน มุมกล้องนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับฝั่งนี้นะครับไปจนถึงฝั่งนี้ได้ระยะทาง10 กิโลครับ เพราะว่าใต้สะพานก็จะมีทางรถไฟนะครับก็เลยจะลอก ริมทางรถไฟนะครับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัท ของ เห็นโชเฟอร์บอกมาจากรามันนะครับ ไม่รู้หจก.อะไรนะครับไม่มีสติ๊กเกอร์แปะชื่อให้นะครับผมไม่รู้ครับ ก็แกใช้ครับโคมัสุนะครับรุ่น6นะครับ นี่ก็เป็นรุ่น ไฟฟ้านะครับไม่ใช่รุ่นกระเทยนะครับ PC 200แต่ว่าดูครับโอ้ควันดำเลยนะครับ เหมือนรถซิ่งเลยครับ แต่ว่าเครื่องก็มีโหลดนะครับเวลาอาร์มเข้านะครับ เวลางัด น้ำหนักเยอะครับ เครื่องก็จะโหลดนะครับปั๊มนะครับ อันนี้ก็บุ้งกีก็ลั่นนะครับหลวมเยอะเกินนะครับ ฟังเพลงครับ อันนี้ก็แกอยาก ได้นะครับลึกประมาณ1 เมตรครับแล้วก็ สูงขั้นก็ประมาณ1 เมตรก็ประมาณ2 เมตรนะครับรวมครับ วันนั้น วันศุกร์ครับผมมาได้เจอกับพี่ทหารนะครับ แกมาถ่าย ภาพครับไป ชี้แจงครับ ก็จะไปเบิก ตังค์หรือเปล่านะครับ มาถ่ายรูปเก็บครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ครับที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไลค์นะครับ นี่ก็ฝีมือก็ใช้ได้ครับ สวยอยู่ครับอันนี้ก็เป็น วิธีการปาดนะครับ แกบอกว่าจะ slope อีกทีนะครับ เวลาดินแห้งครับ จะเอารถมาอยู่บนขั้นนะครับ แล้วก็ slope นะครับ นะครับโอ้นู้นผม มาตั้งแต่แรกครับ จากเกือบถึงหัวสะพานนะครับที่เลี้ยวนะครับ ไป เข้าอำเภอแม่ลานนะครับใต้สะพานใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย 418 นะครับ เป็น ยะลาปัตตานีนะครับ แล้วก็ไปออกถึง ดอนยางครับ วน ส่วนฝั่งนู้นก็แกใช้แคทนะครับ 320D ครับขุดลอกแบบนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนนะครับโครงการเหมือนกันนะครับ โอ้วินกีลั่นเกินนะโอ้ดูครับดิน ไม่จับกันนะครับพอ กดแล้วมันสไลด์ลงครับ เดี๋ยวฟังแคทเดี๋ยวเราค่อยมาชมอีกทีครับ ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะตามให้ชมเหมือนกันนะครับ แกก็จะเอาดินครับที่แห้งแล้วนะครับเอาไว้ด้านบนครับ เป็น ตรงกลางครับ กดลงครับ แล้วก็ค่อยเอาโคลนครับจากที่แกขุดประเดี๋ยวครับ มาไว้ข้างบนอีกรอบครับ อืม โอ้ลั่นมากเลยครับ อืม อืม ดู สวยสวยฝีมือใช้ได้นะครับ อืม ดูครับอ๋อปั๊มโหลดเลยนะครับอ๋อเวลากดอาร์มเข้าเยอะๆครับโอ้ควันดำเลยครับ อืม อืม เปิดไม่ไหวครับ ต้องเช็ดหน่อยครับ อืม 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 โอ้ โอเคลั่นมากครับอืม อืม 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 อ๋อนะอ๋อ อืม ก็ปาดอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปให้นะครับ เรื่อยๆนะครับถ้ายัง ไม่เสร็จนะครับถ้าทันมาถ่ายนะครับ โอเคนะครับ โอ้ลั่นมากครับมุงกี้ครับโอ้ดู โอ้ เหมือนรถไฟเลยนะครับ อืม โอ้ย <laughs> โอเคนะครับ ผมก็จะขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเยอะไปครับอาจจะเบื่อนะครับดูไปนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตแต่ละ ตอนกันนะครับ